สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย ตอนนี้นวลพารวยก็อยู่ที่วัดดงนาเพิ่นในคืนของวันที่ 4 มีนาคม 2565 ค่ะ ปู่ฤาษีอินดำเพิ่นก็มาทำพิธีเอาช่วงนี้ก็ประมาณ 4 ทุ่มกว่าๆ เกือบ 5 ทุ่มเนาะค่ะเนาะ เอาก็ไปเบิ่งนำกันค่ะว่า ปู่ฤาษีเพิ่นสิได้ตัวใดมาฝากพี่น้องเอฟซีเนาะค่ะ อย่าฟ้าวไปไล่เลี่ยงตามลำดับอาวุโสนี่ <laughs> เอาไปใช้ เออ อย่าตื่นอย่าท้วงเด้อย่า มาขอโชคขอลาภนำย่า
แล้วแต่เรียกที่เอารถ
แล้วแต่สะดวกคุณหมอปู่
แล้วแต่สะดวกแค่ไหนเอารถ
อาศัยไฟ
โทษเด้อ
อาศัยไฟเทียน
สะดวกแค่ไหนก็เอาทางนั้น
ใกล้ๆ ปู่พี่ครับ พี่น้อง
แต่ว่าช่วงหน้าเขาจะตัน
นี่แม่นบ่ปู่
แม่นบ่
อย่าตันทั้งหน้า
โอ้ ยกที่ใดได้เนาะปู่เนาะ
ได้ ได้
โอ้ ครับ ครับ
ตามสบายเด้อ แต่เฮาแต่เฮ็ดหลังเดียวกันดอก
ตัวที่จะซุ่มเดียวกัน
เฮ็ดหลังเดียวกันดอก ก็มักมองได้ มันถนัดนำรวด
มักมองได้ยืนรวดติปู่
เอามองนี้ก็ยัง
เออ เดี๋ยวตั้งกล้อง
มันก็สิเหลียหลังแต่มองนี่ไหม
ปู่มันสิเหลียหลังนี่ครับ
นั่งมองนี่ผู้ดีถึงมันค่อยไหม
นั่งฟังนี่เหรอคะ
นี่
เอากล้องเจ้าออกหน่อย
เนี่ย มองนี่มันก็เรียบ เออ เนี่ย เรียบแล้วบัดนี้
สิได้ย้ายไปทางนั้นนี่บ้านนี่
ตั้งได้ตามสบายเนาะ มองได้มันเรียบห้อง
จับแม่ค่ะ
ขนาดเป็นไง
ประสาทขึ้นได้ค่ะ ผู้กลมง่าย
เออ เดี๋ยวเขาสิ อันแรกเขาก็หันหาไปพุ่นละ
นั่นช่องน้อยเขาเลยเข้าก้อนสาหลาย
อาจารย์ต้องใส่ไปใส่หน่อยเนาะ
เขาเลยไม่ต้องพูดสัตว์สาช่องน้อยเขาเลยเข้า
ต้องใส่ไปใส่ตั้งหน้าวันนี้อาจารย์ต้องใส่ไหม
ให้ช่องน้อยละตั้งให้เขาจังย่ามใดก็ได้ดอก
เขาก็เขียนแล้วตั้งหน้ามันจะเครื่องกันในบ่เขียนนะ
เอา ฟาดยา
น้ำอยู่นี่
เอาคือแข้งแท้
นั่นหลายขวดอยู่แล้ว
เอาคือไปทางเดียว
น้ำนี่ ตักน้ำอยู่วัดเข้ามาเลย
โอ้ยพี่น้องเกิดอีหยังขึ้นกับน้องเบสไปเบิ่งน้ำกันค่ะ ไปเบิ่งน้ำกัน
อยู่ของเราเนี่ย
เราสังเกตเบิ่งเงาน้องเด้อครับเด้อเพื่อจะมีตัวเลขอยู่เงานะครับเนาะ
เบิ่งมือน้องเด้อค่ะ เบิ่งมือน้อง
นะครับเนาะให้เบิ่งเงาเด้อครับเด้อสังเกตเบิ่งเงาเพิ่นนะครับคือจังคนละคนกับน้องเด้อนะครับเนาะสังเกตเบิ่งเงาคักๆเด้อครับเด้อ
สังเกตมือได้ครับพี่น้อง FC ครับ
เออเด้อครับหันจอกหมาสวดสวดอยู่
เพิ่นบ่ใครดื้อปานใดหรอกครับระดับประเทศไทยครับ
หมาก็บ่มาหยอกเงียบเสียงแป๊บเดียว
อยู่ไผอยู่มันใช่ปะ
อยู่อยู่มันเลยยาลงแล้ว
บัดนี้มาก็อยู่พ่อมา
อืม
ยา
มีไฟตั้งหาก
งามแท้งาม
อืม
ลำงามเลยน่ะน่ะ
อืม
โทษโทษนิมนต์ยานิมนต์นิมนต์นิมนต์
โอ้เขาจะหยอกหน้าหมาก็ได้ไปเบิ่งกันเลย
ย่ามมือแรงกับมาลุ่งโหลดเนาะยากระดาษเอาม่นจ้าม่นเป็นจังได
เสียงเอียงเอาไปแล้วนะครับ
ม่นม่นม่นเป็นจังไดค่ะยาใดน้อมานี่น้อยาฮือปูค่ะ
บ่ได้เว้าดอกกันได้นั่นอยู่
เพิ่นบ่เว้า
ตอนเช้าตอนหมอบลงพุ่น
ตอนนี้เบิ่ง
เป็นหยังคือเสืออื่น
ก็หนานี่สักพักหนึงนั่งเล่นไอ้
หยอกนะครับเนาะ
บอดอยู่นะครับ
หยอกกันกับหมาอยู่นะครับเนาะ
กับหมา
เห็นเพิ่นย่างผ่านย่างสวนขึ้นไป
อยู่บนเลือดครับ
ถามว่าสิไปย่างไปในป่าว่าซั่นเพิ่นไปกับหมาบาดนี้เลี้ยวมาบาดนี้เพิ่นเห็นแต่อยู่ทานี่
ขนมไปทางไหนน้อยยาคือว่ามาดูแลนะ
พุ่นหอตมา
ถ้ากันหาโดนหลายเนาะยาเนาะ
อยู่ในระบาด
ม่นปูม่นปูช่วงให้ลาบลูกหลานตัวใดก็ม่นปูเด้อหลานหน่อยสิเมียเด้อปูเด้อ
ว่าไปใช้ข่อยว่าอยู่นี่ระเบิดขึ้นข่อยว่าแล้วอย่าลงมาซอยนี่ก่อน
<laughs> ปูบ่จ้า ปูคือบ่เว้าน้ำลูกน้ำหลานเนาะมื้อนี้
มาจะขอหาแล้วบัด
หมาว่ามันพวกเอา
สังเกตเบิ่งเงาเด้อครับเด้อคนผู้เดียวห่างมีเงาสองเงานะครับ เอา บาทที่นี่บางหันมีเงาเดียวบาทที่นี่มีสองเงาแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับก็อภินิหารอีกนะครับมาแปลกนะครับ คนผู้เดียวอีหยังคือมีหลายเงาแท้เนาะ แปลกแต่บ่แม่นปูมาอีหลีบ่ครับ
โอ้
เอาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อเบิ่งเอา
จังสี
คักๆนะครับ
อีหลีตัวจังสีจังสีเนาะ
แม่นอีหลีบ่คันแม่นอีหลีคือบ่เว้า
คันบ่เว้าลูกหลานบ่รู้แล้วว่าปูใด
แม่นต้องหมอบลงก่อนจังถามหานี่บ่เว้าดอกนี่บ่เว้า
บ่เห็นหน้าเว้ย
อ่ะปูมนสิบอกลูกบอกหลานตัวใดโชคลาภตัวใดก็บอกลูกหลาน
หลานน้อย น้อยเด้อปู่
เออกำลังแล้วกำลังแล้วนั่น
มนมนมน
กำลัง
ลูกหลานผู้น้อยๆหนึ่งมาแต่ทางไกลพักผ่อนกับ
ลูกหลานสิเมีย
มืออื่นก็จังว่ากันไหมแต่เวย่ามกลางเว้น
บ่คันหา
คันหามาแม่
คันหามาให้เพิ่น
คันหามาแม่
เพิ่นเอาไปใส่สนะ
คันหามา
พุ่นเพิ่นเอาไปพุ่นตัว
โอ้ยหมู่พวกเพิ่นก็ได้ แล้วนี่นี่
คันหามาเลย
เขาเพิ่นก้มลงมาเมดเลยบัดนี้มาตอนที่ว่ามี
เออ
มนปู
แสดงว่าเพิ่นสิเขียนในเรื่องอะไรเพิ่นสิไป
ถามมาดิ
เขียนเรื่องอะไรเพิ่นสิไปเรื่องนั้นน่ะ แล้วแบบนี้เขียนใส่เมียตัวนี้แหละปู่เอ้ย
เขียนเลยค่ะ
ถามเราก่อน
เขียนเลยค่ะ เขียนเลยปู
เขียนที่ดินนะลูกเขียนที่ดินให้เพื่อนโลด
หนึ่ง
คือบ่เห็นชัดแต่น้อ
เอาปากกามีกระดาษบ่ ปากกากระดาษเอาให้เพื่อนได้เขียนหน่อยเพิ่นบ่บอกดอก
เพิ่นบ่เว้าเพิ่น
บ่เพิ่นนำเพื่อนกันนั่น
ปูเพิ่นบ่เว้า
ปูปูม่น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 
ถามดูแม่ถามดูแม่ว่า
เอาเอา
แม่นปูหรือแม่นยาพระเจ้าค่ะ
เปิดให้เพิ่นแน่เด้อ
ปูหรือยาคะ
บอกบ่ได้เพราะว่าปู่บ่ให้บอกกันนะนี่
โอ้ขันปูบ่ให้บอกอันนี้ม่นค่ะ
ปากไว้เขียนให้ปากปู่ท่านให้ปาก
เอาก็ถามตัวปู
ว่าเพิ่นไข่ก็ปิดปากเอาไว้
ปูหยังก็บอกลูกบอกหลานลูก
สาม
สาม
ไข่ปากไว้ท่านไหนเราบอก
โอ้ศูนย์บาท
ศูนย์
0 3 0
หนึ่งเป็นหยังเนอบาทนี่คือมันไฟขึ้นให้เนอบาทนี่
301
301นะครับเด้อ
เอาแน่ๆเด้อปู่เด้อ
301
แม่นคักระบบปู่
ถวายถวายเด้อลูกหลานถวายขันดอกไม้
เขียนสองตัวให้เลยปู่ สองตัวให้ลูกให้หลานเนี่ยเอาหนาไหม เอาหนาไหม
ที่มีแค่ตัว
ให้หลาน
โอ้อาจารย์ อาจารย์10
เนาะ
เอาไล่เงาปู่เอ้ยมนต์ไล่เงา
จังไดจังมาคือข่อยแถวบาด
เขียนไล่ย่าปูเอา
โอ้เพิ่นได้ไหม
กลับให้ปูเนี่ย
ปูขอโทษเด้อปูเด้อแป๊บหนึ่งค่ะนี่จ้า
สองตัวตัว
โอ้ยอย่าทางดังใจกันเถอะ
ตัวงามๆเด้อปู
แม่สิแห้งคืดเสียวอยู่เนี่ย
ถามเราดู
เอางามๆปูเอาตัวใดงาม
เราเขียนเลขแล้วเราจังสิเว้าอ้าว
โอ้เลขศูนย์ใหญ่ครับ
ศูนย์
ๆใส่หม้อแกงเต็มพอดี อีกตัวหนึ่งค่ะ ปู
ยังเหลือตู้บัตร
คิดอยู่
04 ท้องบัดสี่ปีนท้องได้บัด
04
ท้องแล้วบัดนี้ซี่บัดนี้
โอ้
โอ้
สาธุปู
คือเสียมาปีนท้องรอบสองเนาะบัดนี้รอบแรกก็มันบางหันก็ปีนท้องเลย
301กับ04
30
301กับ04ค่ะพี่น้อง
เขียนงามแต่เนาะเลข4น่ะ
ปูใดเนาะมาลงนี่หลวงพ่อขอถามเนี่ย
ปูใดค่ะ ปูใดค่ะ
บ่รู้เด้
มาบอกว่ารู้ดิ
โอ้บ่ยอม
รับตา
รับขันน้ำลูกนะคะรับขันนะคะ
โอ้รับอยู่เอารับขันแล้วจังสิเว้าบ่
นิมนต์ค่ะ นิมนต์มืออื่นจังคอยว่ากันเนาะ หลาน จ้าหลานเพิ่นผู้น้อยอยู่ไผผ่อนซะจ้าให้เพิ่นซับให้เพิ่นพักผ่อนซะบัดที่นี่ มืออื่นจังว่ากัน
ไปบัด
ผู้ใดฮอดบ่บอกลูกบอกหลานติ
ปูแล้วปิดปากไว้
โอ้นะครับเนาะ
เดี๋ยวเนี่ยมานั่งเป็นก็บ่กล้าว่า
อ๋อ
04มันบ่ครับ
301
3ตัวกับ04มันบ่ครับ
301
พศ
อาจารย์ยิ้มแล้ว อาจารย์ยิ้มแล้ว
อาจารย์ยิ้มย่อยย่อยหมายความว่าจังใด
มันเข้ากันเถอะพวก
กับบ่ปากบ่เว้าเนาะปูก็ได้มาแบบใดเดี๋ยวนี้มาบ่ปากบ่เว้าเนี่ยให้ลูกหลานสิรู้จักหรือ
บ่ทันไปติ
ปากเว้าจากปาก
30บ่ท่านไป
ถามดูปูเป็นจังไดปูเว้าแน่จังสิรู้จัก
ไปแล้ว
โอ้เพิ่นบ่ให้เว้าแต่
นั่น
ตาบอดเรื่องนึงติ
ยังคือรีตา
ทีนี้นักเตรียมมาพากู
ลุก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 บัดนี้ไปแล้ว
ขึ้นมาแล้ว
ปูไปแล้วนะครับ
ยิบหายแล้วมันบ่
ขี้ดินเข้า
ขี้ดินเข่าตา